Hello everyone สวัสดีนะครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านและร้องโน้ตเพลง L'EAU VIVE ครั้งที่ 4 กันนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ก่อนที่เราจะไปเรียนนะครับ คุณครูมีแอปพลิเคชันมาแนะนำสำหรับนักเรียนที่ไม่มีเครื่องดนตรี เพื่อที่จะได้ฝึกนิ้วมือทีละมือและฝึกซ้อมที่บ้าน สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ
Talking about COVID-19. COVID-19 is a disease caused by a type of coronavirus. The CO stands for corona, which means crown. The VI stands for virus. The D stands for disease. The 19 was the year 2019 when COVID-19 was detected. People with COVID-19 usually have fever, cough, cold, headache, and diarrhea. They can transmit the virus to other people by coughing or sneezing. But we can protect ourselves from the virus by wearing a face mask, hand washing, and social distancing.
สวัสดีครับนักเรียนและท่านผู้ปกครองนะครับ วันนี้มาสเตอร์จะมาสอนวิชาคีย์บอร์ดนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะ เรียนคีย์บอร์ดนะครับมาสเตอร์ จะให้ทบทวนการฝึกอ่านตัวโน้ตบนบรรทัด 5 เส้นนะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนวิชาคีย์บอร์ดนะครับ การฝึกอ่านตัวโน้ตบนบรรทัด 5 เส้นมีประโยชน์อย่างไร เรามาดูกันนะครับ 1. ทำให้นักเรียนรู้จักตัวโน้ต 2. ทำให้นักเรียนอ่านโน้ตได้อย่างคล่อง 3. ทำให้นักเรียนเขียนตัวโน้ตได้อย่างถูกต้อง
ต่อไปนะครับเราจะมาฝึกอ่านโน้ตโดยใช้นิ้วมือทั้ง 5 นิ้วในการฝึกอ่านโน้ตนะครับ เราจะฝึกอ่านกันยังไงครับนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันดับแรกนะครับ ให้นักเรียน show your left hand แล้วหัน หน้ามือเข้าหาหน้าตัวเองนะครับ มือซ้ายนะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ ให้นักเรียน show your left hand มือซ้ายขึ้นมา หันหน้ามือเข้าหาหน้าตัวเองนะครับ นักเรียน ให้นักเรียนนะครับ จินตนาการว่านิ้วมือทั้ง 5 นิ้วนะครับ เราจะแทนบรรทัด 5 เส้นนะครับ เราจะแทนบรรทัด 5 เส้นนะครับ เส้นที่ 1 ก็คือนิ้วก้อยนะครับ เส้นที่ 2 นิ้วนาง เส้นที่ 3 นิ้วกลาง เส้นที่ 4 นิ้วชี้ เส้นที่ 5 นิ้วโป้งนะครับ one more time นะครับ เส้นที่ 1 นิ้วก้อย เส้นที่ 2 นิ้วนาง เส้นที่ 3 นิ้วกลาง เส้นที่ 4 นิ้วชี้ และเส้นที่ 5 นิ้วโป้งนะครับ สูตรนะครับจะมีด้วยกัน 2 สูตรนะครับ ก็คือโน้ตทับเส้น นะครับ กับโน้ตระหว่างเส้นหรือในช่องนะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ สูตรจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สูตรนะครับ ก็จะมีโน้ตทับเส้นนะครับ ทั้ง 5 เส้น แล้วก็โน้ตที่อยู่ในช่องนะครับ หรือระหว่างเส้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามีโน้ตอะไรบ้าง สูตรแรกเลยนะครับ โน้ตทับเส้น สูตรที่ 1 นะครับ โน้ตทับเส้น มีตัวเส้นที่ 1 มี เส้นที่ 2 โน้ตตัวซอน เส้นที่ 3 โน้ตตัว ที เส้นที่ 4 โน้ตตัว เร เส้นที่ 5 โน้ตตัวฟา one more time นะครับ เส้นที่ 1 มี เส้นที่ 2 ซอน เส้นที่ 3 ที เส้นที่ 4 เร และเส้นที่ 5 ฟา นะครับ รวมกันนะครับ มี ซอน ที เร และ ฟา นะครับนักเรียน อันนี้คือสูตรที่ 1 นะครับ ต่อไปเรามาดูสูตรที่ 2 กันนะครับนักเรียน เริ่มจากช่องที่ 1 เลยนะครับ ช่องที่ 1 ช่องที่ 1 นะครับ โน้ตตัวฟา ช่องที่ 2 ลา ช่องที่ 3 โด ช่องที่ 4 มี one more time นะครับ ช่องที่ 1 ฟา ช่องที่ 2 ลา ช่องที่ 3 โด ช่องที่ 4 มี รวมกันนะครับ ฟา ลา โด และ มี one more time ครับ ฟา ลา โด และ มี นะครับนักเรียน ต่อไปนะครับ นักเรียนลองพูดดูนะครับว่าโน้ตทับเส้นและโน้ตระหว่างเส้นหรือในช่องมีโน้ตอะไรบ้างนะครับ นักเรียนลองพูดเองเลยครับ one two three ต่อไปนะครับโน้ตในช่องหรือระหว่างเส้นนะครับ เก่งมากครับนักเรียน เดี๋ยวนักเรียนลองพูดตามกับมาสเตอร์อีกหนึ่งรอบนะครับ สูตรแรกนะครับโน้ตทับเส้นนะครับ มี ซอน ที เร ฟา สูตรที่2นะครับโน้ตระหว่างเส้นหรือโน้ตในช่องนะครับฟา ลา โด และ มี very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับมาสเตอร์จะลองใช้ฝาน้ำนะครับ เปรียบเสมือนว่าแทนตัวโน้ตนะครับ บรรทัด5เส้นขึ้นมาเลยครับนักเรียน ตัวโน้ตนะครับ สมมุติว่า อยู่เส้นที่2นะครับ คือโน้ตตัวอะไรครับ เดี๋ยวเรามาหากันนะครับนักเรียนใช้สูตรที่เท่าไหร่ครับนักเรียนทับเส้นสูตรที่1ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราลองมาหากันเลยเส้นที่2คือโน้ต ชื่อว่าอะไรนะครับ มี ซอน ที เร ฟา เส้นที่2นะครับ มี ซอน ก็คือโน้ตตัว ซอนนั่นเอง ต่อไปนะครับ ตัวโน้ตมาอยู่เส้นที่3นะครับ เส้นที่3มีชื่อโน้ตว่าอะไรครับนักเรียน เดี๋ยวเราลองมาหากันใช้สูตรที่1เหมือนเดิมนะครับ มี ซอน ที เร ฟา เส้นที่3นะครับ มี ซอน ที คือโน้ตตัว ทีนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูในช่องกันบ้างหรือระหว่างเส้นนะครับสมมุติว่าอยู่ ช่องที่1ช่องที่1ตัวโน้ตอยู่ช่องที่1มีชื่อว่าอะไร นะครับเรามาหากันเลย ในช่องสูตรที่2ใช่ไหมครับ ฟา ลา โด มี ช่องที่1ฟา ก็คือมีชื่อโน้ตว่า ฟานะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับนักเรียน สมมุติว่าตัวโน้ตมาอยู่เส้นช่องที่3นะครับช่องที่3นะครับ ตัวโน้ตเรามาหากันครับนักเรียน เรามาลองหากันนะครับ ฟา ลา โด มี ช่องที่3นะครับ ฟา ลา โด ชื่อว่าโน้ตตัว โดนะครับ เก่งมากเลยครับนักเรียน
การวางมือบนลิ่มคีย์ให้ถูกต้องนะครับ ให้นักเรียนตั้งนิ้วให้สูงและโค้ง ให้เหมือนกับว่านิ้วเหล่านั้นกำลังกระโจนลงไปที่ปุ่มคีย์ด้านล่าง โดยให้นักเรียนทำนิ้วให้โค้งตามสรีระธรรมชาติของนิ้วนักเรียนนะครับ ให้ใช้น้ำหนักจากแขนมากกว่าที่จะใช้กำลังจากนิ้วในการกดปุ่มคีย์ ให้เล่นด้วยปลายนิ้ว และถ้าเป็นไปได้ นิ้วก้อยและนิ้วโป้ง ที่มักจะเผลอแนบลงกับปุ่มคีย์มากกว่านิ้วอื่นๆ ก็ให้นักเรียนพยายามเล่นด้วยปลายนิ้วกับ2นิ้วนั้นให้ได้ด้วย คอยตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอ นักเรียนจะได้ใช้ปลายนิ้วเล่นได้แบบไม่มีปัญหานะครับนักเรียน ต่อไปเรามาเข้าสู่บทเรียน Keyboard Exercise Book 2 กันนะครับนักเรียน ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน หลังจากที่เราได้ฝึกอ่านตัวโน้ตแบบง่ายกันไปแล้ว ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านและร้องโน้ตเพลง LY กันนะครับ แล้วเพลงนี้เขาร้องกันยังไง เดี๋ยวนักเรียนมาฟังมาสเตอร์ร้องหนึ่งรอบนะครับ one two three มี โด มี โด มี โด เร เร มีฟาเร มีโด เร มี โด มี โด มี โด เร เรมีฟาเร มีโด ซอนมีซอนลา ซอนมีซอนฟา ฟาเรฟามีโดมีเร โด โด เร เรมี มีฟา มีเรโด เรโดทีโด มีนักเรียนคนไหนเคยฝึกร้องและฝึกเล่นเพลงนี้บ้างครับนักเรียน ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะฝึกร้องและฝึกเล่นเพลงนี้ให้นะครับนักเรียน ก่อนที่เราจะไปฝึกร้องและเล่นนะครับ เรามาดูบรรทัดเพลงของเพลง LY กันก่อนนะครับนักเรียน นักเรียนจะสังเกตได้ว่าจะมีกุญแจซอลและกุญแจฟาหลายบรรทัดเลยใช่ไหมครับ มาสเตอร์จะสอนวิธีการดูของแต่ละบรรทัดง่ายๆนะครับ ให้นักเรียนดูที่กุญแจซอลก่อนเลยครับ กุญแจซอลเราจะเอาไว้เล่นมือขวาใช่ไหมครับ ส่วนกุญแจฟาเราจะเอาไว้เล่นมือซ้ายนะครับ บรรทัดก็จะอยู่คู่กัน นะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะแยกให้นะครับ กุญแจซอลจะเป็นเลข1นะครับ กุญแจฟาจะเป็นเลข2นะครับ เพื่อให้นักเรียนดูง่ายนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนอ่านและร้องโน้ต
ในบรรทัดที่ 1 2 และ 3 กันไปแล้วใช่ไหมครับนักเรียน ในวันนี้เราจะมาฝึกอ่านและร้องโน้ตในบรรทัดที่ 4 กันนะครับนักเรียน เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านโน้ตในกุญแจซอลบรรทัดที่ 4 ทีละ 2 ห้องตามกรอบสีแดงเลยนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านโน้ตกันเลยครับ เรามาดูห้องที่ 1 และห้องที่ 2 ของกุญแจซอลบรรทัดที่ 4 ก่อนนะครับนักเรียน ว่ามีโน้ตอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวอะไรครับนักเรียน ตัวโดใช่ไหมครับ ตัวต่อไป เหมือนเดิมครับตัวโด ต่อไปห้องที่ 2 ครับ ตัวเร ใช่ไหมครับ ต่อไปครับอีกหนึ่งตัวครับ ตัวเรเหมือนเดิมใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาอ่านโน้ตตามมาสเตอร์นะครับ โด โด เร เร one more time นะครับ โด โด เร เร ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองใส่ทำนองกันนะครับนักเรียน one two three โด โด เร เร one more time นะครับ one two three โด โด เร เร รอบต่อไปให้นักเรียนลองร้องเองนะครับ one two three Very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับเรามาอ่านโน้ตในห้องที่ 3 และ 4 กันนะครับนักเรียน ห้องที่ 3 นะครับ มี มี ห้องที่ 4 ฟา เดี๋ยวเรามาลองใส่ทำนองกันเลย one two three มี มี ฟา one more time one two three มี มี ฟา Very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับเรามาอ่านโน้ตห้องที่ 5 และ 6 กันนะครับนักเรียน ห้องที่ 5 นะครับ มี เร โด ห้องที่ 6 ครับ เร โด ที one more time นะครับ มี เร โด เร โด ที ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองใส่ทำนองกันเลยครับนักเรียน one two three มี เร โด เร โด ที Very good เลยครับนักเรียน one more time นะครับ one two three มี เร โด เร โด ที ต่อไปนะครับห้องที่ 7 และห้องที่ 8 นะครับ โน้ตเหมือนกันเลยครับนักเรียนก็คือตัวโดนะครับ 7 และ 8 เราจะลากตัวโด 6 จังหวะเลยนะครับ ลากยาว 6 จังหวะเลยนะครับมา one two three โด 2 3 4 5 6 นะครับ แล้วก็หยุดร้องนะครับ ทีนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาเริ่มอ่านและร้องโน้ตตั้งแต่กุญแจซอนบรรทัดที่ 4 ห้องแรกกันเลยนะครับนักเรียน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ one two three โด โด เร เร มี มี ฟา มี เร โด เร โด ทีโด 2 3 4 5 6 One more time นะครับ one two three โด โด เร เร มี มี ฟา มี เร โด เร โด ที โด Very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนลองร้องเองนะครับ one two three โด Very good มากครับนักเรียน Good job.
ต่อไปนะครับให้นักเรียนทุกคนนะครับ ฝึกร้องโน้ตจนชำนาญนะครับ มาสเตอร์เชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถทำได้นะครับ
แบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนร้องโน้ตเพลง LY บรรทัดที่ 4 แล้วถ่ายคลิปการร้องโน้ตส่งนะครับ ตามกรอบสีแดงเลยนะครับนักเรียน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ